อ่าแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่านนะเอ้ยโอ้โหเยี่ยไม่ถึงแสบเสี่ยวเฉียวทุยเฉียวตานะครับแม่มาถึงก็โชว์โหดกันเลย โอ้มีแหลกเฮ้ย เหมือนเป็นแอดมินนะอยู่ข้างบนเนี่ย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่ามีใครขึ้นมาเลยขอลอง ดูดีครับเซิร์ฟนี้เขาให้กระสุนแบบเรียกว่า <laughs> เอาไว้ PVP อย่างเดียวเลยนะดูดูกันนะ มันได้ยินเสียงแถวๆนี้แหละครับ ปืนแม่งยิงอย่างรัว ไปเฮ้ย พวกเซอร์กำลังจะขึ้นมาคิดว่างั้น ลงไปตายดีกว่าผมว่าน่าเบื่ออยู่เนี้ย เฮ้ยเฮียกูตายจริงเนี่ย <laughs> กูตายเองอันเนี้ย <laughs> แม่งแบบเสี้ยนงานจากจะมาขุดดินที่ตรงพื้น
ไอสัตว์พวกเราชาวแก๊ง
ชาวเกาะดีกว่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้มันแห้งไวๆ
<laughs> โอ
ไอสั้ตว์เอ้ยคนสุดลุก
ตุดลง
You heard that last time, you know we're gonna find you. Sick in the car seat, 'cause you're not up to going out on the main streets, completing your mission. You heard that last time, you know we're gonna find you.